สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ผมสุรชัย แซ่โซ้ง ชื่อเล่นชื่อว่าเช่งครับ มาจากโรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิต อยู่จังหวัดเชียงรายครับ
ผู้เชียงรายเลยเหรอ
ครับ
น้องเช่งเป็นลูกครึ่งไหมฮะ
ไม่ครับ
เช่งนี่เป็นชื่อแบบภาษาจีนหรือว่าอะไรหรือเปล่าลูก
มงครับ
อ๋อน้องเช่งวันนี้มากับใครลูก
อ๋อ
มากับคุณครู2 คนครับ
คุณครูนะคะ
ทำไมคุณครูต้องมาทั้งสองคนนะครับ
เพราะว่าครู1 คนครูสอนคณิตแล้ว1 คนก็มาเป็นเพื่อนด้วยครับ
ครับ
แล้วหนูอยู่ที่เชียงรายนี่อยู่กับใครลูก
อยู่กับครูเก่งกับมอสครับ
อยู่กับคุณครู อ่ะแล้วไม่ได้อยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่เหรอลูก
อยู่โรงเรียนประจำครับ
อืม
พ่อกับแม่ผมแยกทางกันครับ แล้วก็ ยากจนด้วยครับ พ่อก็เลยให้ผมมา เรียนที่นี่ที่โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์ เพราะว่า ทุกอย่างฟรีหมดเลยครับ ค่าใช้จ่ายส่วนมากโรงเรียนจ่ายให้ครับ จ่ายค่าอาหาร ค่าที่พัก แล้วก็ค่าการเรียนให้ครับ แล้วก็ส่วนค่าขนมก็จะเป็น เงินที่พ่อแม่ส่งมาให้
เด็กๆที่เราดูแลนะครับก็จะมาจากสถานะต่างๆเช่นพ่อแม่เสียชีวิตพ่อแม่ติดคุก พ่อแม่แยกทางกัน บุตรมากยากจนดูแลไม่ไหวหรือแบบสุดท้ายก็คือไม่รู้แหล่งที่มาเลยเด็กถูกทิ้งเขาเรียกว่าเด็กไร้รากเหง้านะครับ ในส่วนของน้องเช่งนะครับก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ3 ปีแล้วครับ มาเพราะว่าเหตุผลของครอบครัวแตกแยกแล้วก็ยากจนด้วยพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ครับก็ส่งน้องเช่งมาอยู่ที่นี่ งบประมาณส่วนหนึ่งครับมาจากภาครัฐที่ให้มาเป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับเรายังต้องการงบอีกส่วนหนึ่งใหญ่อยู่เหมือนกันที่ต้องรับบริจาคจากภาคเอกชนหรือว่าคนทั่วๆไปที่ ก็เห็นอยู่บ่อยๆที่ใจดีขับรถผ่านมาก็เอาของมาบริจาคให้เราเอาเนี่ยครับเอาเงินมาให้บ้างเอาขนมเอาอาหารมาให้เด็กๆเราครับ ที่โรงเรียนนี้เราก็ดูแลทุกอย่างเลยครับเหมือนกับพ่อแม่ที่ดูแลลูกนั่นแหละครับก็มีตั้งแต่เรื่องอาหารการกินที่อยู่ที่นอนเสื้อผ้า
อยู่ที่นี่ชอบครับ เพื่อนๆนิสัยดี คุณครูก็สอนหนังสือได้สนุกครับ แล้วก็สอนดีด้วยครับ กิจกรรมก็สนุกด้วยครับ
แล้วเช่งได้เจอคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับ
ได้เจอช่วงปิดเทอมครับ
ปิดเทอมก็กลับไปหาทีนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
คิดถึงไหมมาอยู่โรงเรียนประจำเนี้ย
อยู่จนชินแล้วครับ
ตอนแรกๆอาจจะคิดถึงแต่ตอนนี้สบายแล้วมีเพื่อนมีฝูงมีครูคอยดูแลใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินตั้งแต่ตอนเริ่มบอกว่าคุณครูมาสองท่านท่านหนึ่งเป็นครูสอนคณิต
ครับ
แล้วนั่นแปลว่าวันนี้จะมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับวิชาคณิตหรือเปล่าลูก
ครับ
อ๋อ
ชอบวิชานี้เหรอลูก
ชอบครับ
ชอบอะไรในวิชาคณิตไหนบอกพวกเราทั้ง3คนสิลูก
อืม
ใช่
คุณครูสอนสนุกครับ
อ๋
อ๋อเหรอ
เขาสอนยังไงฮะถึงสนุก
อ
เขาสอนเขาหาวิธีลัดอะไรพวกนี้ สอน สมการอะไรพวกนี้สอนสนุกครับ
อ่า โอ้เหรอครับ
อ๋อ โอ้นะเขาชอบของเขาอะนะ
เรียนทีไร เรียนทีไรไม่เคยสนุกเลยครู
จริง
เลขเนี่ย
อ่ะวันนี้ต้องมาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แน่นอนความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ งบอาหารพิเศษครับ มื้ออาหารพิเศษครับ
อืม
คือไปเสริมมื้ออาหารประจำที่โรงเรียนมีอยู่อย่างนั้นเหรอลูกเหรอ
ครับ
แล้วธรรมดากินกันยังไงอะครับโทษที
ก็ดีครับ
อ๋อแต่อันนี้เป็นมื้อเหมือนมื้อพิเศษเช่นอะไร
ดี
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
โอ้
เช่งพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เช่งสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มารายการนะครับทางคณะกรรมการครับผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าโรงเรียนอยู่ได้ด้วยเงินบริจาค
ครับ
ครับ
เรื่องงบประมาณเงินบริจาคดังนั้นเนี่ยเรื่องอาหารการกินโรงเรียนมีให้ถูกไหมลูก
ครับ
ก็มีอาหารให้กินนะครับแต่ว่าความพิเศษที่น้องอยากได้คือเบอร์เกอร์เนี่ย ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นความฝันเด็กกี่คนนะลูก
300 กว่าคนครับ
300 กว่าคนไม่ต้องห่วงลูกอย่างน้อยๆชิ้นหนึ่งต้องมี
โอ
ครับ
้
เราแบ่งกันนะลูกหั่นบางๆ
ย โอ้ยจะกินหมดจะกินหมดแล้วครับป้า
ดีไหมลูก เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นเอาเรื่องภารกิจก่อน
ครับ
ครับ
ผ่านภารกิจให้ได้ก่อนโจทย์วันนี้ครับกรรมการทั้ง3ท่านจะได้เห็นศักยภาพของน้องเช่งอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้กรรมการนะครับทีมงานครับเชิญครับ
ต้องให้เราโชว์ฉลาดอีกแล้วใช่ไหมคะ
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ท่านกรรมการครับ
โอเค
โจทย์ท่านเลือกได้เลยครับขอให้ท่านเลือกโจทย์ที่คิดว่ายากที่สุดครับ
ดิฉันขอเริ่มของดิฉันเลยได้ไหมคะ
ใจเย็นครับครู
อยาก
ฟังคำอธิบายก่อน
เอาค่ะค่ะ
เดี๋ยวโจทย์ที่กรรมการเลือกถามน้องเนี่ย ถ้า น้องใช้เวลาคิดโจทย์ของใครเร็วที่สุดกรรมการท่านนั้น จะมีปัญหาชีวิตและสุขภาพเล็กน้อย
อ๋อ
ทีมงานครับขออุปสรรคชีวิตครับ
ไม่
อ้าย
โอ๊ย
ท่านเลือกโจทย์ที่คิดว่ายากครับ
เดี๋ยว ขอเลือกก่อน
ท่านเลือกโจทย์ที่คิดว่ายากครับท่านกรรมการครับ
พี่
ครับ
โจทย์ผมมีหลายข้อท่านเลือกข้อเดียวที่คิดว่ายากสุดแล้วเดี๋ยวอ่านโจทย์ข้อนั้นครับสิ่งที่น้องเช่งต้องทำก็คือว่าเขาไม่มีปากกากระดาษนะครับเขาต้องคิดคำนวณโจทย์นี้ในใจครับ
โอ้ย
ใครอยากจะอ่านก่อนครับ
อันนี้เราตอบได้ถ้าเราตอบได้เขาต้องตอบได้ง่ายๆแน่ๆใช่
อันนี้ครูคิดว่าง่ายเพราะครูตอบได้ใช่ไหมอันนี้ครูไม่เอาใช่ไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
แช่งลูกอุ่นเครื่องลูกอุ่นเครื่องนะนี่ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
เมื่อเดือนมกราคมพี่หอยได้รับเงินค่าตัวจากการมาถ่ายรายการหลังจากนั้นพี่หอยนำเงินครึ่งหนึ่งของค่าแรงไปเก็บออมส่วนที่เหลือนำไปซื้อเค้กส้ม70 บาท ซื้อแหวนเพชร330 บาท
อุ้ย
และเก็บไว้ใช้สำหรับจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ 600 บาทรวมแล้วพี่หอยได้ค่าตัวกี่บาทจับเวลาครับ
แหวนอะไรวะ 300
2,000 ครับ
ฮะ
2,000 ครับ
ยังไม่ถึงวิ
น้องตอบ 2,000 นะครับ
โอ้ย
ทำไมหนูคิดเป็น800
2,000สิคะ
คำตอบไม่เท่าไหร่ขอเคลียร์นิดนึง
ครับ ว่า
ผมซื้อแหวนเพชรให้กับน้องเค้กส้มในราคา330 บาทมันเพชรตรงไหนฮะเนี่ย
ผมคิดว่ามันไม่ได้สำคัญที่มูลค่าครับ
ฮะ
มันสำคัญที่คุณค่า
อ๋อ เออเหมือน
จุบจุบฮะ
เจตนาที่พี่ให้น้องเขานะครับมันมีค่ามากกว่า330
จุบจุบฮะ แต่ไม่น่านะ
เหมือนกับค่าตัวเนี่ยค่าตัว 2,000 เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องของใจ
เรื่องจริงฮะอันนี้
เขาไม่ได้
อันเรื่องจริงเรื่อง
เรื่องจริง
ทำงานเพื่อ
อันนี้เรื่องจริ
จริงนะ
เงินเ
งเรื่องจริงเรื่องจริง
ได้ 2,000 นะ
พื่องานเพื่อใจ
นี่จะเก็บผ่อนบ้านนะราคา20 ล้านอยู่
ทางคณะกรรมการครับเห็นความเก่งเขาแล้วนะ
ครับ
ใครจะอ่านโจทย์ก่อนครับ
อ่ะห
พี่โก้ก่อนพี่โก้ก่อน
นูก็ว่าอันนี้มันยากนะแต่ว่าครูบอกอันนี้ง่ายเหรอ
อันนี้ง่าย
อย่าไปเชื่อครูสิครูเขาอาจจะหลอกล่อเราหรือเปล่า
เขาอาจจะเบียดเขาอาจจะมีทริค
เอาไม่เอาเอาเนี้ยอ่ะ
พี่โก้พร้อมนะครับ
ครับ
เช่งตั้งใจฟังนะลูก
ครับ
คำถาม มาครับ
น้องเงาะไปซื้อถั่วฝักยาวและพริกจากวินฟาร์ม เจ้าของฟาร์มบอกว่าถั่วฝักยาวเนี่ยราคาแพงกว่าพริกกิโลกรัมละ20 บาท น้องเงาะตัดสินใจซื้อถั่วฝักยาว3 กิโลกรัมและพริก1 กิโลกรัมเจ้าของฟาร์มคิดราคาได้220 บาทสรุปแล้ว น้องเงาะซื้อถั่วฝักยาวจากวินฟาร์มกิโลกรัมละเท่าไหร่
40ครับ พริกโลละ40ถั่วโลละ60ครับ
พี่โก้ขอเฉลยถั่วฝักยาวกิโลกรัมเท่าไหร่นะลูก
ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ60ครับ
60 บาทถ้าใช่เนี่ยก็คือ เขาใช้เวลาไปแค่ 1.48 วินาทีนะครับ และคำตอบคือถ้า60นี่ พี่โก้
โดนแน่ๆ
60 บาทครับถูกนะครับเวลาที่ได้คือ 1.48 วินาทีครับ
ครับ
สำหรับวิธีการหาคำตอบในข้อนี้ เราจะแทนค่าพริกเป็น x ส่วนถั่วฝักยาวแทนด้วย x บวก 20 เพราะราคาแพงกว่าพริก 20 บาท และเมื่อนำมาทำเป็นสมการก็จะได้ดังนี้ครับ ซึ่งวิธีการคิดเราจะนำ3มาคูณกับจำนวนในวงเล็บ จะได้ 3x บวก 60 บวก 1x จากนั้นนำ 3x บวก 1x แล้วย้าย 60 จากบวกไปลบกับ 220 จะได้เท่ากับ 160 จากนั้นนำ 4 ย้ายข้างจากคูณเปลี่ยนมาเป็นหารกับ 160 จะได้ค่า x เท่ากับ 40 เท่ากับว่าพริกราคากิโลกรัมละ 40 บาท ส่วนถั่วฝักยาวที่แพงกว่าพริก 20 บาท เราจะนำ 40 มาบวกกับ 20 ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้ 60 นั่นก็คือราคาของถั่วฝักยาวนั่นเองครับ
พี่หอยครับขอโจทย์ครับ
น้องโกติมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ต้องการซื้อก๋วยเตี๋ยวจำนวน20ชามชามละ15บาทแต่เงินไม่พอจึงไปขอเงินแม่มา25บาททำให้น้องโกติสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้20ชามตามที่ต้องการอยากทราบว่าเดิมน้องโกติมีเงินกี่บาท
จับเวลาครับ
275ครับ
เท่าไหร่นะลูก
275ครับ
275พี่รู้คำตอบไหม พี่รู้คำตอบอ่ะ
แอบดูแล้วดิ
คือเดี๋ยวก่อนพี่รู้คำตอบหรือพี่เห็น เวลาน้อยพี่เลยกังวล
เขายังไม่รู้คำตอบหรอก แต่เราหัวเราะได้เลย
คืออย่างนี้นะครับคือพี่หอยเนี่ยยังไม่รู้คำตอบแต่แกกังวลว่า
เวลามันน้อยเหลือเกิน
ยังไม่ถึงวิ
เวลาน้อยมากแกเลยกังวล
ยังไม่ถึงวิ
คำตอบคือ ถ้า275นี่พี่บันเทิงเลยนะครับ
เรียบร้อย
275 บาทครับ แช่งลูก วิธีคิดคือยังไงลูก
เอา15ไปคูณกับ20ครับ
ได้เท่ากับ
300ครับ
300นี่คือราคาของก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วได้300ได้ไงต่อลูก
ลบกับ25ครับ
25คือแม่ให้มา
ครับ
แสดงว่าเงินเดิมที่น้องมีเท่ากับ
275ครับ
พี่ครับพี่เลือกโจทย์ดีมากครับ โจทย์ง่าย
เนี่ยมันไม่ซับซ้อนเลยคุณพี่
โจทย์พี่ง่ายโจทย์พี่ง่าย ครูครับพี่ว่าครูค่อนข้างลอยตัว
โอเค
คงไม่มีทางจะคิดเลยว่า 0.64 พี่
จริงครูว่าดิ
มันก็ไม่แน่ครับพี่ตุ๊บมันก็ไม่แน่
ลองดู
ค่อยๆคิดไม่รีบลูกไม่รีบเอานะพร้อม พี่ซุปเนี่ยแกมีแมสอยู่3ลัง แบ่งให้น้องเช่งไป2ส่วนจาก5ของจำนวนของแมสที่แกมีอยู่ หลังจากนั้นเขาก็แบ่งให้กรรมการพวกเราทั้ง3คนเนี่ยคนละ2ชิ้นพอกลับถึงบ้านเปิดกล่องเปิดลังดูมีแมสเหลืออีก15ชิ้นเลยอยากถามว่าตอนแรกอะพี่ซุปมีแมสทั้งหมดกี่ชิ้น
จับเวลาครับ
ฉันเลยแล้ว
35 ชิ้นครับ
โอ้โห เก่งจังเลยอะลูก
ครูเห็นเฉลยแล้วเหรอครับ
ครูคิดไว้ก่อนแล้วค่ะ
โอ้โห เวลาของครูเงาะคือ 4.16 วินาทีนะครับเพราะว่าโจทย์นี้ซับซ้อน
ค่ะ ถูกต้องเราต้องเลือกไง
และ
เอ้าของผมได้กี่วิเมื่อกี้
ของพี่ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิเหรอ
ถ้าคำตอบตอบมาคือ 35 คือเช่งตอบถูกนะลูก คำตอบคือ 35 ชิ้นครับเก่งมากลูก
ถูกต้องครับ
ที่คิดคือ
วิธีคิดก็คือ
ครับ
เอา2ส่วน5นี่ก็คือเก็บไว้2เหลือ3เอา3คูณ 2 6 6บวก15ได้21
เป็น 6 21 แสดงว่า
20 เหลือ3 2ส่วน5ก็เหลือ3เอา3ไปหารกับ21ได้7 7คูณ5ได้35ครับ
ชัดเจนครับ
ครับ
คือโจทย์นี้มีความซับซ้อน
น้องบอกวิธีการคิดแล้ว
ทางลัดทางลัด
ช่วยบอกวิธีการที่พี่จะไม่เจ็บได้ไหมลูก
แช่งลูกหนูนับ1 2 3แล้วเดี๋ยวจะมีเสียงดังปุ๊นิดหนึ่งเนาะเป็นการเฉลิมฉลองให้พี่หอย
1 2 3
ขวัญเอ้ยขวัญมา
แช่งลูก ลูกเดียวลูกเดียวพอไหมลูก
พอแล้วครับ
พอแล้วเนอะลูกเดียวพอเนอะเดี๋ยวพี่หอยเขาขวัญเสีย ภารกิจแรกผ่านทีมงานครับเก็บลูกโป่งนะครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการครับโจทย์เมื่อสักครู่คือโจทย์อุ่นเครื่องง่ายๆโจทย์ต่อไปชุดใหญ่จัดเต็มครับทีมงานครับมาครับ ทางคณะกรรมการครับข้างหลังบอร์ดเนี่ยครับมีโจทย์สมการยากมากเช็คอย่าเพิ่งหันมามองนะลูกผมให้กรรมการดูก่อน เนี่ยครับ โอ้โหมันเป็นโจทย์ที่ต้องแก้สมการนะครับผมใช้น้องแก้โจทย์10ข้อนี้ แข่งกับกรรมการสูบลูกโป่งครับ
อืม
ใครจะชนะน้องคิด10ข้อเสร็จก่อนหรือลูกโป่งแตกก่อน
ครับ
ทีนี้ เคยมีที่รายการเนี่ยกระทำการไม่เหมาะสมทำให้เครื่องสูบลูกโป่งเนี่ยสูบเท่าไหร่ก็ไม่แตก
ครับ
ผมเกรงว่ากรรมการจะไม่เชื่อใจรายการ
ค่ะ
ผมจึงบอกทีมงานว่าเราทำให้กรรมการเห็นว่าลูกโป่งนี้สามารถสูบจนแตกได้
อืม
คุณครับ ลองสูบนะครับเดี๋ยวขอทีมงานจับเวลาด้วยนะครับ ลองดูคร่าวๆว่าการสูบจนแตกใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ไปครับ
เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ
ต่อ
ต่
ทำไมทีมงานทำอย่างนี้อ่ะ
โอเค
ท่านผู้การครับ
ครับ
ข้อแรก
ค่ะ
ลูกโป่งแตกได้
ค่ะ
ข้อ2ทีมงานเป็นลมได้ด้วยครับ ผมให้พี่ขุนหน่อยครับ ท่านผู้การครับ ท่านไหวไหมคนเดียวอ่ะหรือต้องสองคน
คนเดียวว่าพอมั้ง
คนเดียวก็พอพี่ซุปมา
อุ้ย
แล้วจะใครจะครูเงาะจะพี่โก้พี่หอยอ่ะ
หนูเองก็ได้
เธอพวกเธอหายใจยังยากเลยเอาจริง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปกันสองคนไหม
พี่ขอดีกว่าโกะ
พี่
ขออะไรขอออกไปเหรอ
พี่ขอให้โกะเนี่ยเดินออกไปข้างนอกโชว์ที่
พี่โก้เชิญครับทีมงานครับติดตั้งลูกโป่งครับ คร่าวๆอะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยทีมงานใช้เวลา51วินาที
ครับ
นั่นหมายความว่า10ข้อเนี่ยเฉลี่ยข้อหนึ่งต้องใช้เวลา5วินาที
โอ้โหแปลว่าโจทย์เลขยากๆเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึง1 นาที
คุณซุปฮะ
ครับ
ผมเป็นคนไม่ทิ้งพี่ทิ้งน้องฮะ
ยังไงครับ
ผมขออนุญาตไปยืนเคียงข้างเขาเพื่อเขาไม่ไหวยกมือแปะแล้วเดี๋ยวผมสูบต่อ
อ๋อคือถ้าพี่โก้ไม่ไหวแล้วพี่หอยจะช่วย
อ่ะยกมือ ได้ไหมเอาป่ะ
เราถือว่าเป็นการหมิ่นเราไหม
พี่หอยครับ
ฮะ
หนูอายุน้อยกว่าพี่เป็น10 ปี
ครับ
แล้วพี่มาพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพี่ก็ดูถูกหนู
อุ้ย พี่ขอโทษ
ลุกมาที่รออะไรล่ะ
เอาลง
โอ้โห
พี่น้องเขารักกัน
ท่าดีจ้ะ
ยกมือนะ
เช่งครับถือปากการอเลยลูกผู้ใหญ่2คนจะสูบลูกโป่งครับ
จ้า
ส่วนน้องเช่ง จะคิดเลขแก้สมการ10ข้อ โดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
มีเวลาข้อละ5วินาที
จ้า
ผมแอบดูแล้ว ไม่สามารถจริงผมไม่สามารถจริงมันต้องใช้เวลามากกว่านั้นครับ เช่งพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ไม่ไหวยกมือ
หันมาเลยลูก พร้อม เตรียมตัว จับเวลาครับ
จัดไป
พี่หอยพี่หอย
โอ้พี่โก้หมดเร็ว
ดีพี่ดีพี่ดีไปอีก สู้พี่ ช้าช้าช้าอย่าเร็วเร็วมันจะทำให้ตัวเองเหนื่อยพี่ช้าช้านั่นแหละอย่างนั้นนะเข้าดีกว่าถูกต้อง
โอ้โหทำไมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
น้องขึ้นข้อ6แล้วนะครับ
พี่หอยมา
อะฮะ
ไปปั๊มเลยพี่ปั๊มเลยปั๊ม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 เฮ้ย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 ปั๊มไปดีพี่หอยดีพี่หอยดี
น้องขึ้นข้อ7 นะครับ
เฮ้
ปั๊มไปปั๊มไป
เฮ้เฮ้
ดีพี่หอยดีพี่หอยดี
เฮ้ เฮ้
ปั๊ม
น้องกำลังขึ้นข้อ
เฮ้
ปั๊มไป
9 ครับ
เฮ้
ปั๊มไป
เฮ้
ดีพี่หอยดีไปไป พี่หอย
เสร็จแล้วครับ ทวนก่อน
ไปปั๊ม
ทวนน้องทวนน้องขอทวน
ทวนเหรอ
น้องขอทวน
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มันมีเวลาทวนด้วยอ่ะ
ปั๊มไปปั๊มไป
เราต่อเนื่อง
ปั๊มไปพี่
เราต่อเนื่อง
ปั๊มไปมา พี่ไปไป พี่มาแล้ว
อะไรเสร็จแล้วแต่ลูกทวนอีกหน่อยลูกทวนอีกหน่อย
เสร็จแล้วครับ
ทวน
เชื่อสิเขามั่นใจ
โอเค โอเคน้องเสร็จนานแล้วครับ
คุณน่าจะนั่งอยู่ตรงนั้น คุณไม่ต้องออกมา
เหนื่อยมากเลย
เอะอะแปะขนาดนี้ คุณนั่งอยู่ตรงนั้นสบายกว่าเยอะ
โอ้พี่หนูก็เหนื่อย
พี่อ๋อยเขาขำมากเขาขำมากเขาคุณเช่งเขาขำมากเช่งขำอะไรลูก
ตลก
ตลกตลกตลกคุณอย่าเพิ่งตลก ที่คุณคิดว่าถูกต้องเนี่ยต้องถูกทั้ง10ข้อนะ
ครับ
ถ้าเช่งไม่ถูกต้องนี่เขินเลยนะ
ครับ
ผมขอเฉลยเลยแล้วกัน ข้อแรกนะครับคำตอบว่า248เฉลยนะครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ข้อที่2 30ถูกต้องครับ
โอเค
ข้อที่3ตอบว่า3ถูกต้องครับ ข้อที่4 x เท่ากับ171ถูกต้องครับ
ครับ
ข้อที่5 x เท่ากับ0ถูกต้องครับ
โอ้โห
ข้อที่6 x เท่ากับ60ถูกต้องครับ
ครับ
x เท่ากับ25ถูกต้องครับ x เท่ากับ7ถูกต้องครับ x เท่ากับ4ถูกต้องครับ และข้อสุดท้ายนี่นะครับ เป็นข้อวัดใจ เช่ง แน่ใจไหมลูก
แน่ใจครับ
ข้อสุดท้าย x เท่ากับลบ3นะครับใช่ไหมเอ่ย คำตอบครับ ลบ3ถูกต้องครับ
เฉียบขาดดีมาก
แช่งลูกลองคิดให้ดูสักข้อลูกข้อ2คิดยังไงลูก
เอานี้บวกกันนี่เพราะว่าลบถ้าย้ายไปมันจะกลายเป็นบวก
เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นเท่ากับ
30ครับ
30
หารกลายเป็นคูณก็ต้องไปคูณกับ3เป็น 90ลบอีก30เหลือ
90 บวกย้ายมาเป็นลบก็เหลือ60 x เท่ากับเอา2ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ หารครับ
2ย้ายกับหารเท่ากับ30ถูกต้องครับถูกต้องครับยอดเยี่ยมลูกยอดเยี่ยมครับ พี่หอยพี่โกครับพี่กล้ารับมือน้องผมอีกข้อไหม
เอาดิ
โจทย์ข้อนี้สูบลูกโป่งแต่ไม่ใช้แรงเรา
ครับ
เอาสิ
เอาดิ
เอาไหม
อะไรที่ไม่ใช่แรงเราเอา
ทีมงานครับขอโจทย์สุดท้ายครับมาครับ
มาอีกแล้ว ของใหม่อีกแล้ว
นี่คือ ที่สูบลูกโป่งไฟฟ้าครับ
ฮะ แล้วมันจะ
เรากดปุ๊บมันฟูดขึ้นเองเลย
พี่หอยไม่ต้องเดี๋ยวน้องเอง
เนี่ยครับพี่โก เปิด power
ไวมาก
เร็วมาก
ไวมาก
พี่โก้ช่วยสาธิตหน่อยสาธิตหน่อยใส่แว่นแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันครับ ลองดูสักลูกว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะแตกครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ก็เต็มที่ ก็เต็มที่พี่ใจหมา
พี่โก้
โอ้ย
มันเร็วมากประมาณกี่วิอะครู
เร็วมาก
ไม่กล้านับ
มันเร็วมาก
โอ้โหเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยอะ
ตรงเนี้ยมีโจทย์10ข้อเดี๋ยวพอพลิกกระดานปุ๊บเนี่ยเช่งต้องคิดเร็วๆ4ข้อ
ครับ
พี่โก้ต้องทำให้ลูกโป่งแตก2ลูก
อ๋อสองลูก
2ใบ2ลูกเนี่ยถ้าพี่โก้2ใบก่อนพี่โก้ชนะ
ครับ
ถ้าเช่งได้4ข้อก่อนเช่งชนะ ได้ไหมลูก
นะครับ
ก็ใส่หูได้ครับก็คอยดูสัญญาณมือพี่นะคอยดูสัญญาณมือพี่นะ เอาละครับภารกิจสุดท้ายครับ ระวัง เตรียมตัวเช่งหันมามองได้ลูกเริ่มครับ
ต่อลูกต่อ
พี่โก้ เปิดก่อน
โอเคไหมพี่
พี่โก้เมื่อกี้เนี่ยต้องดู VAR เลย จังหวะที่น้องเขียนคำตอบเนี่ยก่อนพี่โก้ลูกโป่งแตกแค่เสี้ยววิ คือเร็วกว่านิดเดียวทีเนี้ยเงื่อนไขการตัดสินอยู่แค่ว่า เขาถูกทุกข้อหรือเปล่า
<laughs> เสร็จ
ข้อแรกนะครับ x เท่ากับ7ใช่หรือไม่คำตอบคือ7ถูกต้องนะครับ ข้อที่2 x เท่ากับ5ใช่หรือไม่ คำตอบคือ5ถูกต้องครับ ข้อที่3 x เท่ากับ60คำตอบคือ60ถูกต้องครับ
โอ้โหเฉียบขาด
และข้อสุดท้าย x เท่ากับ2นะครับคำตอบคือ2ถูกต้องครับถูกทุกข้อครับ โอ้โห เด็กเก่งของเราจากเชียงรายครับน้องเช่งครับ
เย้
ขอบคุณพี่ก๊อตด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับน้องเช่งเนี่ยอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ได้สมบูรณ์แต่พ่อและแม่ก็รักน้องและโชคดีว่าน้องได้มาอยู่โรงเรียนที่ดีที่ดูแลน้องทุกอย่างครับ ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องเช่งครับ
ครูหนูเนี่ยครูง้อขอชื่นชมมากๆเลยนะการที่เด็กคนหนึ่งจะชอบวิชาอะไรวิชาหนึ่งได้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเก่งหรือเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้หรือเปล่านะแต่มันอาจจะเกิดจากใครบางคนที่รู้วิธีที่จะทำให้เด็กรักในสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อันนี้ต้องชื่นชมไปที่คุณครูมากๆเลยแล้ววันนี้ครูก็ชื่นชมเช่งอีกด้วยนะลูกครูขอให้เช่งพัฒนาสิ่งนี้ต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทางกรรมการครับทุกวันนี้เนี่ยเช่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตเป็นโรงเรียนที่ดีมากครับให้ความรู้ให้วิชาแล้วก็ให้ที่อยู่อาศัยให้อาหารการกินครับเด็กคนนี้ครับเรียนอยู่ชั้นม.1 แต่ไม่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์สักครั้งในชีวิตมา Super Ten วันนี้ครับไม่ได้มาขอเพื่อตัวเองนะครับขอว่าอยากมีอาหารมื้อพิเศษสักครั้งในชีวิตอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กินทั้งโรงเรียนครับทั้งโรงเรียนมีคนอยู่ประมาณ300กว่าคนทั้ง3ท่านครับ
เรา3คนให้
ผ่านครับ
ครับ
เช่งลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเราแล้วก็ความฝันของเราว่าสักครั้งในชีวิตอยากได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วอยากเลี้ยงเพื่อนทั้งโรงเรียนให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านรู้สึกชื่นชมและภูมิใจในตัวน้องเช่งมาก ฝากให้รายการไปติดต่อว่าทำอย่างไรจะเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์เด็กได้ทั้งโรงเรียนรายการก็ติดต่อไปที่พันธมิตรเพื่อนของเราครับพี่เบอร์เกอร์คิง พี่เบอร์เกอร์คิงได้ทราบเรื่องแล้วถามมาว่ามีเด็กกี่คนเราก็บอกว่ามีประมาณ300กว่าคน พี่เบอร์เกอร์คิงบอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เรานัดหมายกันนะลูกนะแล้วพี่เบอร์เกอร์คิงจะนำเบอร์เกอร์ไปเลี้ยงน้องเช่งและเพื่อนทั้งโรงเรียนครับ
สุดยอดอ่ะ
อร่อยด้วย
ของดีด้วยลูกของดีด้วยของดีอร่อยอร่อยเบอร์เกอร์คิงอร่อย
และพี่ King Power ฝากบอกว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วเขาก็อยู่ได้ด้วยงบบริจาคจากผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะครับทาง King Power ขอมอบเงินสมทบทุนให้กับโรงเรียนของน้องเช่งด้วยอีก 20,000 บาทจาก King Power ครับ เบอร์เกอร์เลี้ยงทั้งโรงเรียนนะลูกแล้วมีทุนให้โรงเรียนด้วยนะแล้วยังไม่พอลูก มา Super Ten เช่งต้องได้ของส่วนตัวลูกหันไปมองด้านนั้นลูก เอามือปิดตาไว้ลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันพิเศษสำหรับน้องเช่งครับ
เฮ้ย
น้องเช่งครับหันมามองได้แล้วครับนี่ของเราของเราของเรา
โอ้ยิ้ม
อันนี้ใช่ไหมที่อยากได้
ครับ
บอกพี่ทีมงานว่ายังไงลูก
อยากได้รองเท้า
อยากได้รองเท้าครับเขาอยากมีรองเท้าผ้าใบ
โอ้โหเมื่อกี้เขาเห็นปุ๊บ
โอ้แววตานี่มีความสุขมากเลย
นี่คือรองเท้านักเรียนเบเกอร์ลูกใส่เรียนก็เท่ใส่เล่นกีฬาเขาโอ้โหเล่นได้ทุกกีฬาเลยไม่ใช่แค่คู่เดียวนะลูกมอบให้เช่ง5คู่จากรองเท้านักเรียนเบรกเกอร์ลูก วันนี้นะครับมีเบอร์เกอร์คิงเลี้ยงทั้งโรงเรียน ทุนสนับสนุนให้โรงเรียนอีก 20,000 บาทจาก King Power แล้วก็รองเท้านักเรียนเบรกเกอร์อีก 5 คู่นะครับ ทั้งหมดนี้มอบให้น้องเช่งจาก King Power ลูก
ครับ
เช่งลูกวันนี้ทำความฝันสำเร็จแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
ภูมิใจครับ
อยากบอกความภูมิใจของเรากับใครที่สุดลูก
ครูเก่งครับ
ครูเก่งนะลูกนี่ อยากจะบอกอะไรกับคุณครูเก่งคุณครูที่ดูแลเราพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
ครูครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับ รักครูครับ
ขอบคุณมากครับน้องเช่งครับ อัจฉริยะพันจิ๋วคณิตศาสตร์ของเรานะครับน้องเช่งจากเชียงรายครับขอบคุณมากลูก สู้ๆนะ
ครับ
ตั้งใจเรียนมีความสุขทุกวันลูก
หลังจากที่น้องเช่งคว้าความฝันได้สำเร็จ พี่ๆทีมงานก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย เพื่อมอบเบอร์เกอร์ให้กับน้องๆโรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิต ซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้อิ่มอร่อยกับเมนูจากเบอร์เกอร์คิงและอาจจะเป็นครั้งแรกของเด็กหลายๆคน ที่จะได้ลิ้มรสชาติของเบอร์เกอร์แบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆมีความสุข รายการซูเปอร์เทนหวังว่ามื้อพิเศษนี้จะช่วยเติมเต็มความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับน้องเช่งและเพื่อนๆนะครับ
ขอบคุณพี่ๆคิงพาวเวอร์แล้วก็พี่ๆเบอร์เกอร์คิงครับ ที่มาเลี้ยงเบอร์เกอร์อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น